เปิดแล้วมองไม่เห็นเลย ไม่เห็นอะไรเลย วันนี้เราเราจะไปไหน
นี้เราจะไป กาญจนบุรีไปป้อมปี่กันครับ ตอนนี้เวลาตีห้าครึ่งพอดี เราใช้เวลาเดินทาง ตาม จี พี เอส ก็ สี่ชั่วโมง กับหนึ่งนาทีตอนนี้เดี๋ยว ระหว่างทางเดี๋ยวแวะ ดูกันอีกทีหนึ่ง
แค่คุยแล้วแค่คุยเหมือนกันเลย
ตอนนี้ เวลา เจ็ดโมงเป๊ะเลย
เจ็ดนาฬิกา
กินข้าวกัน แวะกินข้าวในเมือง
ระวัง
กาญจนบุรีชื่อร้านอะไรนะ
เออร้านแดง
เจ๊แดง
เจ๊แดง
เจ๊แดงต้มเลือดหมูนี่คนมากินกันแต่เช้าเลย กินก่อนนะ เชฟปั๊ม
ไม่ใช่
รีวิวเด้เชฟปั๊มโจ๊กมาแล้วครับ
ไม่ใช่ เขาไม่ใช่เชฟเขา
โจ๊ก
เป็นเขาเป็นจริตของอ่ะ
ไป มือลง นี่ เราก็มาถึงแล้วครับที่ อุทยานแห่งชาติเขาแหลมจุดชมวิวป้อมปี่นี่คือบรรยากาศตอนนี้น้ำจะน้อยหน่อย เริ่มมีคนเริ่มมากาง เราเป็นเต็นท์ที่สองของวันนี้ตกใจเหมือนกัน ไม่มีคนเลย
เนี่ยคนมาเต็มเลยนะ
คนเริ่มมาแล้ว ขบวนนี้ก็มาโน่นก็มาแล้ว ข้างๆเรายังไม่มี ตอนนี้ เชฟปาทำอะไรครับเชฟเชฟมะลิทำอะไรครับเชฟมะลิ
คอหมูย่างคอหมูย่าง
มะลิ หมัก หอมหมูย่างนี่คือ การกาง ไฟชีตของเรารอบนี้ ผ่าน อาจจะดูไม่สวยงามแต่ก็ได้อยู่ และนี่คือเต็นท์ของเราคืนนี้ นั่นคือห้องน้ำ เดี๋ยว ให้ล่มวันนี้หน่อยเดี๋ยวพาไปดูจุดชมวิว ช่วงที่พระอาทิตย์ตกนะครับ ตอนนี้ครับเป็นเวลา หกโมงสิบหกนาที นี่อาทิตย์กำลังจะตก ที่ จุดชมวิวป้อมปี่ นี่ครับ สวยงาม บรรยากาศนะตอนนี้ อาทิตย์กำลังจะตกดิน และนี่ครับ ไม่ได้ถ่ายเลยตอนทำ หลังจากที่ นั่งทำกันจนปวดหลัง
เชฟเชฟ
<laughs> นี่คือ เตาอยู่กับพื้นเลยเรา อันนี้เนื้อโอ้โหสภาพดูไม่ค่อยน่ากินนะ แต่จริงๆแล้วอร่อย อันนี้มันบด คอหมูย่าง นี่ วันนี้บรรยากาศชิวๆมืดไปหมดมองอะไรไม่เห็น แค่นี้ก่อนขอตัวกินก่อน Morning ครับเชฟ
มาหนึ่งหนาว <laughs> หนาว
อันนี้ เวลากี่โมง อ๋อ นี่ไง
เอ่อเจ็ดโมงสิบนาที
เจ็ดโมงสิบ ตอนนี้อากาศ บอกว่ายี่สิบเอ็ด แต่ เย็นๆนะ นี่บรรยากาศตอนเช้า ตอนนี้พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะ เราจะพาไปดูบรรยากาศ ของป้อมปี่ ตอนเจ็ดโมงเช้าครับผม เอ๊ะมีเต็นท์ กางอยู่กันตรงนี้ นี่ครับตรงนี้ก็มีคนมากาง บรรยากาศตอนนี้พระอาทิตย์จะขึ้นมุมนี้ครับ พระอาทิตย์ขึ้นมุมนี้เนี่ยตอนนู้นก็จะมีเป็นลานกางเต็นท์จุดที่สองที่เอารถลงไปได้ จะมีเห็นไกลๆนู่นมีคนเอารถลงไป หน้าเต็นท์ ให้ดู บริเวณที่เรา นอน มันน้ำลงเยอะมาก นั่นคือเต็นท์ของเรา ก็จะเป็นสัน เขื่อนที่ก็จะมี คนลงมานอนถึงข้างล่างเลยนะครับ นี่เป็นแพ ที่ปกตินี่ มันจะไม่ได้ลงลึกขนาดนี้ ต่อไม้นี่ปกตินี่ปิ่มน้ำ แต่วันนี้โอ้โหน้ำลงไป น้ำลงไปเยอะมาก นี่พระอาทิตย์กำลังขึ้นแล้ว ให้ดู ว่าไงครับเชฟ และตอนนี้เรากำลังจะเดินมาที่สะพานแขวน เปอร์ปีนี่สะพานแขวนเปอร์ปี ครับ ได้ใช่ไหม บรรยากาศตอนนี้ นี่คือลานกางเต็นท์จุดที่สองครับ วิวอาจจะไม่สวยแต่รถมันลงมาได้ ตอนกลางวันก็ ร้อนใช้ได้อะ เสียงเอิดอัดเอิดอัดน่ากลัวไหม ที่จุดจอดรถเรา เราจอดอยู่นั่น โอ้โหอยู่ดีตรงนี้ แต่ดูเสียวๆนิดนึง นี่ข้างล่างมีแพอยู่ มีคนมาเช่าแพนอน อันนี้มาริกำลังลงมา นี่พระอาทิตย์ ขึ้นทางนี้ แล้วก็ตกทางนี้ มีคนมานอนถึงโน่นแล้ว ตอนนี้เวลา แปดโมงสิบเจ็ดนาทีแดดเริ่มมาแล้ว แล้วเราก็ ทำอาหารกันต่อ เชฟ เชฟปา ทำข้าวต้มครับจริงจังมาก นี่ นี่ครัวเรา ทำอาหารก่อนครับผม อันนี้ ข้าวต้มเราก็เสร็จเรียบร้อย ต้มอยู่ไหนในหม้อนู่นเหรอ
อืม
อ่านข้าวต้ม เออ
อืมข้าวต้มหมู
หมู
แล้วก็กุ้งมีกุ้งด้วยกุ้ง
กุ้งด้วย
มีข้าวเหนียวด้วยใส่ข้าวเหนียวด้วย
อันนี้ โอ้ยข้าวเหนียวไม่กิน นี่เรามาต้ม ดริฟกาแฟกันต่อกาแฟอาราบิก้า เดี๋ยวมาดู ตอนดริฟกาแฟกันอีกทีนึง ทำไมของเรา มันงงงงมันไม่ พอก่อน เอาพอให้พอก่อนค่อยๆใส่
ค่อยๆไล่ใช่ไหมค่อยๆไล่
ค่อยๆไล่ไป ค่อยๆไล่ไป
อ๋อเริ่มมีนี่แล้วนี่หว่า นี่ไงเริ่มมีฟองแล้วนะ
อืมพอก่อนพอก่อน จะล้นในนี้แล้ว เยอะไปเนี่ยต้องค่อยๆไล่มันเฉยๆ ให้มันมี ทำไมของเรามันไอ้นี่เร็วจังวะ
ต้องมีเวลาฮะมีเวลาออก
มันดูแบบ ไม่เหมือนของเขาเลยกระดาษก็ดูแบบย่นๆ ต้องทำใหม่
เขากระดาษใหญ่อะ
ต้องทำใหม่กระดาษนี้ไม่ไม่เดี๋ยวเพิ่งเพิ่งเพิ่งใจเย็น รอให้ให้ให้มันไหลลงไปเยอะๆก่อน พอดูแล้วเมื่อกี้นี้ มันไอ้นี่ไปหน่อย เร็วไป
มันต้องไอ้นี่นะเว้ยเลี้ยงเลี้ยงไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยไม่ใช่อยู่แบบ
อืม ข้างบนด้วยข้างบนขึ้นไปเออ เหมือนมันพอพอเขาจะไม่ให้โดนช่วงกระดาษข้างบนเลยที่คนนั้นทำ น้ำเนื้อไม่มีตวง ไม่มีปริมาตรไม่มีเครื่องชั่ง
ไม่มีไม่มี เอา
สูตรแบบ
ตามความพอใจอย่างเดียว
บ้านๆ อืม
กาแฟละเอียดด้วยแหละมั้งมันก็จะแบบไหลช้า อ๋อ ข้างล่างกลับแล้วเหรอ ข้างล่างก็มาวันเดียวเองนะ
อืม พอคน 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 พอคน
เริ่มมีฟองออกมาแล้วเว้ย
ตก สังกะเลีย แพแบบนี้ครับ น้ำเย็นมาก โอ้ย น้ำใสอยู่นะ นี่ครับ เราสั่ง อะไรมากินครับเชฟวันนี้ ส้มตำ สั่งส้มตำมาอีกแล้ว ต้มยำข้าวผัด ข้าวผัดดูแฉะๆใช่ไหม